สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยววัดนะครับ ซึ่งวัดนี้ชื่อว่าวัดดอยขะม้อเช้าๆแบบนี้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศา อากาศเย็นๆแบบนี้ก็เหมาะกับการขึ้นดอย แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างบนนะครับ มันมีวิวทิวทัศน์ความสวยงามบนยอดดอยของวัดนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เราไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคงต้องหาข้าวกินก่อนจะได้มีแรงเดินขึ้นดอยนะครับ เขาว่ากันว่ามันมีจำนวนขั้นบันไดที่ต้องเดินขึ้นประมาณ 1,742 ขั้นนะครับ ก็ไปดูกันนะฮะไม่รู้จะเดินไหวเปล่านะครับไปตอนนี้เราออกเดินทางกัน นะครับ ตอนนี้ มาถึงวัดแล้วนะครับ ดูป้ายนี่ไงด้านข้างนี่ ขึ้นบันไดธรรมดานี่ไงเดินอ้อม ไป เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มีการทำบุญพอดีนะครับ ประจำปีของทุกปีนะครับเขาบอกมาเราเดินขึ้น เริ่มเวลา 10:47 อ่ะเราจะค่อยๆเดินขึ้นเรา
พักก่อน
ใช่ยัง มาเราไปดูกันว่า ใช้เวลาเดินขึ้น ถึงกี่โมง แค่ประมาณ <laughs> กี่ขั้นวะเนี่ย รู้สึกเมื่อยล้า
ไม่ถึง20เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่เขาไม่มีบอกนะ ว่ากี่ขั้นแล้วอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะบอกเป็นระยะ นี่เป็นทางขึ้น ที่เราต้องเดินขึ้นช่วงแรกนะครับนี่ดู ระยะตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า กี่ขั้นนะครับตรงนี้ ไม่ได้นับขั้นเนาะ เอา ต้องไปเอาไม้เท้าอย่างไหน
ก็เขาวางเสียบตรงเนี้ย
ของใครหรือเปล่า
เดี๋ยวเมื่อคืน มันไม่ได้เหนื่อยนะแต่ขามัน
มันเมื่อย
เฮ้ยมีคนทำ หิน
เฮ้ยมีเหรียญด้วย
โอ้เขาวางเธอเขาวางเหรียญ
มีเหรียญวาง
มันไม่ได้มีอันเดียวมีอันนี้ กับอันนี้
ไป
แค่นี้ช่วยได้เยอะ
ดีมันจะช่วยพยุง ตอนนี้เราเดินกันอยู่ ที่อุณหภูมิ 23 องศา ถือว่าอากาศค่อนข้างดี เฮ้ย น้องหมา นู่นน่ะ เดินอยู่นู่นน่ะ เห็นป่ะ
ตัวเล็กตัวใหญ่
ตัวใหญ่หน่อย สูงๆหน่อย ผมกำลังจะเดินขึ้นถึง สถานีศาลาพัก อันแรกนะครับผม
เขาบอกว่าทั้งหมดกี่พันนะ
ทั้งหมด 1,742 ขั้น เดินไปได้ 17 ขั้น ก็รู้สึกเหนื่อยอ่อน เดินทีละ2ก้าวเดย ตอนขึ้นเนี่ยมันเมื่อยตรงเนี้ย ต้นขากับน่อง ข้างบนนั้นไม่มีหลังคานะ แกมาตรงนี้ดิ มีระฆังด้วย นี่เป็นสถานีแรกที่เราขึ้นมาถึง
แม่ตรงนี้เห็นวิวยังแม่
นะครับผม ดูสิ ด้วยความสูงขนาดนี้เราจะเห็นวิวไกลๆ
ฮะมาถ่าย
เห็นวิวตรงช่องนี้ วิวสวย ใช้ได้ เฮ้ย ตรงนู้นคือตัวเมืองหรือเปล่า ขาวๆนู่นน่ะ น่าจะเป็นเชียงใหม่หรือเปล่า นู่นน่ะ นู่นน่ะ ดูดิ
นี่ถ่ายตรงนี้ให้หน่อยรูปหนึ่ง
นะไป เราจะไปต่อจากสถานีแรก ตรงนี้เขาจะไม่มีเขียนว่าขึ้นมากี่ขั้นแล้วนะ เราก็คงจะต้องเดาเอาเอง กะว่าประมาณสัก 2 4 6 8 10 น่าจะ100ขั้น ตีสักประมาณ100ขั้นอะสถานีหนึ่งอะไปกันต่อ ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพระพุทธเจ้า ปางเปิดโลก เปิดทรัพย์ เปิดบารมี ตามจิตศรัทธา ศาลาที่1ทานบารมี นี่ศาลาที่1
เคยดรัมเมเยอร์
ดัมเมเยอร์ ดัมเมเยอร์เก่าโรงเรียน อากาศเย็นสบาย นี่เป็นการขึ้นดอยขึ้นเขา แทบจะเรียกว่าครั้งแรกในรอบเป็น10 ปีได้ นานมากนะครับ เคยไปขึ้นครั้งล่าสุดก็ตรงดอยอินทนนท์ซึ่งก็เป็น10 กว่าปีแล้วนะ ไปกันต่อ สถานีที่2เห็นยัง ดูแม่ผมเขาแข็งแรงมากครับนี่ดูนำหน้าไปไกล เราเดินกันอยู่3ช่วง 3ช่วงคน นู่นไปแล้วคนแก่สุด ผมเดินอยู่ช่วงกลางแล้วนู่น เอาไปไหนละ มากับไม้เท้ามีอุปกรณ์ มากกว่าเขาเพื่อนไป แล้วก็ทิ้งดัมเมเยอร์เขาไว้ข้างหลังให้เขาเดินตามมาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ผมไม่ได้รู้สึกเหนื่อยนะเพียงแต่ว่ามันเมื่อยขา โอ้โหดูสิ ไปนู่นแล้วอ่ะ เราค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ ควบคุม การหายใจ ค่อยๆเดินไป ตรงนู้นเห็นภูเขา มีภูเขา จริงๆน่าจะเป็นลูกเดียวกันนะ ภูเขามันอ้อม มันตีโค้งมา ฮะ มันหยุดกินน้ำ มา เราจะหยุดกินน้ำสักหน่อย ไป จิบน้ำเรียบร้อย เดินขึ้นต่อ ในช่วงน่าจะ200ถึง300มา เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนวิวมันดีขึ้นนะน่ะตรงนั้นน่ะ
สูงขึ้นไง
โล่งๆอ่ะ
วันนั้นเดินมาถึงตรงไหน ตรงนั้นอะ
สถานีแรกเลยขึ้นมาหน่อยเดียว
ตรงนั้นไหนเมื่อกี้อะที่คอย
แกขึ้นมาแกรู้สึกหูเริ่มอื้อๆว่ะ
ก็ไปนะ
เหรอ แถวนี้เขาปลูกแต่ต้นสักกันนะ
พักสิพัก ฮะ
เนี่ยเดินขึ้นมารู้สึกหูอื้อ
กั้นหายใจเอามาฝรั่งละ
ไอ้ที่มันชันๆเมื่อกี้มันเหนื่อย นี่ก็น่าจะได้สัก300กว่าขั้นแล้วมั้งเนี่ย ยังเหลืออีกตั้ง1,000กว่า
ครึ่งทางยัง
โอ้ ตรงนี้เราเข้าสู่เส้นทาง และหน้าปกตินะครับตอนนี้เดินไปเรื่อยๆอ่ะ ถึงศาลาที่2มา เราก็จะ พักสักหน่อยตรงนี้ ศาลาที่2ศีลบารมี เฮ้ย มา พักสักครู่ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาใช้เวลาตอนนี้ 11:16 เราใช้เวลาไปประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง จนมาถึงสถานีที่2ไป
อาจจะครึ่งทางแล้วมั้ง
เรา จะเดินไปกันต่อนะครับ
เอาไปไหน
ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้า ถึงข้างบน อาจจะใช้เวลา ถึงประมาณก่อนเที่ยงได้มั้ง ตรงนี้จะเดินสบายหน่อยนะเนี่ย
เรามีอาหารเที่ยงด้วยนะเรามีอาหารเที่ยง
เป็นทางเดินยาวๆ มาจุดมุ่งหมายของเราวันนี้คือจะขึ้นไปเอา น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็เป็นสิริมงคลของที่นี่นะครับ เอาละ เริ่มที่จะมีขั้นบันไดละ เอาสถานีที่3แล้ว สถานีละ100ขั้น ไม่รู้เดาเอาลองหารดูดิ ตรงพื้นเรียบก็คงอาจจะเป็น1ขั้นแบบยาวๆไม่รู้จะนับขั้นยังไง แต่มันก็สโลปไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลัง จะเข้าสู่ศาลาที่3ศาลาพักจิต และพักใจ นะครับผม เราคงต้องไปนั่งพักกันก่อน เป็นช่วงๆไป นะครับผม มา ดูตรงนี้สิ แถวนี้จะเป็น ความชัน มันค่อนข้างที่จะชัน แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นสูง มานี่มีศาลาให้พัก2ศาลาเลย ศาลา3กับศาลา4อ๋อ อันนี้3กับ4
อยู่คู่กัน
หรือว่าเขาจะเบิ้ลให้เรา เราพักฝั่งนี้ก่อนก็ได้ เขาจะเบิ้ลศาลาให้เราหรือเปล่า ครับผม ไหน
แสดงว่าเราก็ขึ้นมาครึ่งแล้ว ต่อหน้า
11:30แล้วมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:30นะครับผมไปเดินกันต่อพักเสร็จจากศาลา3และ4หนทางที่เราต้อง รีบปรี่เข้าไปดูสิ เป็นแนวโค้ง
หนทางอีกยาวไกล
เป็นแนวโค้ง
หรือเราถึงแล้ว
ยัง 1,700 นะ 1,700 นะไม่ใช่350ไปกันต่อ ดูวิว
เป็นวิดีโอที่น่ารำคาญ
นี่คือวิธีคลายเครียด เวลาที่เราเดินเหนื่อยๆเมื่อยๆเราก็ต้อง หยุด คลายเครียดบ้างเฮ้ยตรงนี้ดูดิมันเป็นเนินขึ้นไปเว้ย
ก็ใช่ไง
เฮ้ยนี่มันเหมือนจะ ยอดเขาหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวโค้ง โค้งขึ้นไปน่าจะเป็น แนวโค้งขึ้นดอย เราต้องไซด์โค้งตามแนวโค้งนี้เป็นการโค้งซ้ายแล้วเราก็จะ ขึ้นไปถึงยอดเฮ้ย
เฮ้ยถึงแล้ว
ทำไมจริงปะเนี่ย ใช่หรือ
นั่นน่ะ
นี่เหรอ 1,742 อ่ะ
ถ้าได้ยินเสียงน้องจะอยู่ตรงนั้น
ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
มันนอนกันอยู่บันได
มันต้องเป็นทางแยก นี่เป็นทางแยกหรือเปล่า
ยังขึ้นอีกนะ
ขึ้นอีก อันนี้คือขึ้นอีกเนี่ย
เขาเรียกผีหลอก
เนี่ยโค้งเนี่ยเขาเรียกโค้งเบรกแตกตรงนี้ มันต้องเป็นโค้งซ้ายไป แล้วคุณไม่โค้งตามเขาคุณก็จะลงแนวนี้ ครับผม ไปไหนอ่ะไปไหนต่อเนี่ย โค้งไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมเหมือนขั้นบันไดหายไปอ่ะ ออกไปทางนู้นแล้วนี่ไงทางขึ้น นึกว่าถนนขาด เฮ้ยเหมือนจะถึงแล้วเปล่าน่ะ สีแดงๆคืออะไรอ๋อศาลา
ยังไม่ถึงหรอก
ยังไม่ถึงหรอก ครึ่งทางถึงหรือยังก็ไม่รู้
วนกลับมาที่เดิม
วนกลับมาที่เดิมไอ้หน้าโง่ อ๋อเป็นศาลาเหมือนกันแต่ว่าศาลาตรงนี้ก็จะดู
ไหว้ใช่ไหม
อึมครึมหน่อยนะ
ศาลากราบไหว้
ดูบรรยากาศ นึกถึงตอนกลางคืน
จุดหมายปลายทาง
ศาลเจ้าพ่อลุงขุนราม ดอยขะม้อ กลุ่มอนุรักษ์ดอยขะม้อสร้างถวายนี่นะครับ
ศาลเจ้าพ่อ
อันนี้เป็นศาลาที่5วิริยะบารมี นะครับผมอันนี้เป็นศาลาเจ้าพ่อสายฟ้า ก็กราบไหว้ท่านนะครับเป็นการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ครับขอให้การเดินทางการขึ้นดอยครั้งนี้ก็ ขอให้ไม่มีอุปสรรคนะครับผม สาธุ มาเราเข้าพักในศาลาที่5กันก่อน นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อกัน พักสักหน่อย พักสักครู่
ไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ตอนนี้เวลา
1 ชั่วโมง ผ่านไป
11:43 นี่ครับผมไป เดินกันต่อแนวนี้ก็จะเป็นแนวที่น่าจะขึ้น
เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
เป็นแนวดิ่งขึ้นเรื่อยๆ โอ้ยดูตรงนี้ดิ
ถอดปะล่ะ
นี่เป็นแนวดิ่ง เขาเรียกว่าแนวอะไรวะ
ชัน แนวตั้ง
แนวชันโหนี่ชันแล้วเนี่ย ชันจะเดินเกินไวไหม เฮ้ยมาแนวนี้ก็ไม่ค่อยชันแล้ว พักนิดนึงก็จะขึ้นไปแนวชันกว่าเดิมอีก นู่น เนี่ยเย็นเนี่ยตรงนี้เย็นโหมองแบงล่างนู้นดิ
เอาหมูเด้งขึ้นมาด้วย
หมูเด้งอยู่กับครูบา เฮ้ยศาลา
อีกแล้ว
เจอศาลา
โหอันนี้ชันอ่ะชันเลย ชันกว่าเมื่อกี้อีก
เจอศาลาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าน่าจะมีความชัน มากขึ้นกว่าเดิมจากศาลาเมื่อกี้เขาก็เลยทำศาลา ถี่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็น่าจะเป็นไปได้ นะครับผมดูสิ ยังไม่สุดหรอก ดูยอดดิดูยอดดิยอดมันอยู่ตรงนู้นนู่น นู่นน่ะ
โอ้โหชันกว่านี้อีก
ฮะ ชัน
ชันกว่านี้อีก ยาย
เอ้ยเจอยากตาย โอ้โหชันจริงพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย
เนี่ย
มันชันมาก
สันติ
มันชันมาก
โห
เอาละตอนนี้เราอยู่ศาลา7สัจจะ บารมีและศาลา6ศาลาขันติบารมีสังเกตเขาจะให้ที่พักเยอะเป็นปกติดูดิ
ไม่ต้อง
<laughs> มีมานั่งด้วย
ไปดิพี่จาน
เขารู้แน่ว่าจะเดินกันไม่ไหวอ่ะ
เอานั่งถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยมีหอคอยด้วย
มันจะฝอยคอ
หอคอยงาช้างโอ้โห
อะไรนะ
โอ้โหแม่เจ้านึกไว้ว่า
ตายตาย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างบน ตอนนี้เรากำลังทำใจกันอยู่นะครับตอนนี้
ลักษณะ
เห็นหนทางแล้ว
ค่อยๆ
มองดูแล้วมันเหมือนไม่ใช่บันไดเลยเหมือนเป็นสไลเดอร์มากกว่าดูดิ
ใครไหวไปก่อนเลย
เขามีห้องน้ำด้วยนะ
ในห้องน้ำ อ๋อพักครึ่งไง ห้องน้ำอ่ะ
น่าจะขึ้น
ไหนๆไปสำรวจห้องน้ำมัน
เหมย
พักก่อน
ไปสำรวจอาจจะสะอาดก็ได้
ดูสิ
เขามีคนทำ
ดูก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ นะครับผมแต่ว่าดูค่อนข้างรก ผมจะพามาสำรวจ ดูสิ โอ้อย่าพลาดเชียวนะ อย่าพลาดเชียวนะ
ไปดูนี่งู ไม่มีหรอก
ไม่ใช่ต้องเข้าข้างนี้ ไป ค่อยเดินจริงๆเดินขึ้นก็ เหนื่อยอยู่ กูก็ไม่มีคำพูด เหมือนจะพูด แต่ก็ไม่มีคำพูด
มันน่าจะถึงก่อนแล้วแหละ
ให้ท่านผู้ชมดู
ชั่วโมงนึงแล้วว่ามันจะไม่ถึงได้ไง
มันก็จะมีศาลาให้อีกแล้วนะครับแต่ดูความชัน ดูความชันก่อน
มาหมูแดง
เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ จุดสูงสุดของ ดอยขะม้อ พูดมากไม่ได้แล้วตอนนี้ พูดมากแล้วกูเหนื่อย
ประวัติความสำคัญของดอย
อ๋อ ไหนไหนขอดูสิ ยาวเหมือนกันอะความสำคัญของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ดอยขะม้อ บ่อน้ำทิพย์นี่ดอยขะม้อเป็นภูเขา อยู่ลูกหนึ่งลักษณะสูงชันมากรูปร่างเหมือนหม้อคว่ำชาวเมืองเรียกกันมาแต่โบราณว่าดอยคว่ำหม้ออ๋อ คือดอยคว่ำหม้อนี่เองต่อมาเพี้ยนมาเป็นดอยขะม้อที่เรียกกันเช่นนั้นเพราะว่าบนยอดดอยมีบ่อน้ำที่เกิดจากกลางแผ่นดินถือกันมาแต่โบราณว่าเป็นบ่อน้ำทิพย์ที่บริเวณปากบ่อจะมีป้ายปักว่าบริเวณบ่อน้ำทิพย์ห้ามผู้หญิงเข้าเพราะเมื่อผู้หญิงเข้าไปแล้วน้ำในบ่อจะแห้งทันทีน้ำทิพย์จากดอยขะม้อถือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์1ใน 7 แห่งที่ได้มาจากแม่น้ำและแหล่งน้ำสำคัญและเป็นสิริมงคลของประเทศเพื่อนำมาทำน้ำพระพุทธมนต์ณมหาเจดีย์สถานอันเป็นมหานครโบราณ7แห่ง นะครับนี่เป็นประวัติ คร่าวๆนะฮะก็เพื่อไม่วันไหนขึ้นมาก็ลองมาหาอ่านดูครับตอนนี้โอ้โหดูวิว ว้าว ว้าว นี่ยังไม่ถึงยอดนะ มา ไปกันต่อ
เฮ้ย
เหรอ
อย่าเพิ่ง
จริงเหรอ เออแม่รอขั้นสุดท้ายนั่น
อย่าเพิ่ง
มีคนประท้วง มา เฮ้ย เที่ยง5 นาทีถึงเที่ยงประมาณเที่ยง
อย่าเพิ่ง แม่
เขาอยู่ขั้นสุดท้าย รอแป๊บ และตอนนี้ ผมกำลังจะเดินขึ้นไปถึงยอดดอย ดูสิ มาแล้ว ยอดดอยจ๋า ฉันมาแล้ว ทำไมปวดขาจังวะมึงจะสงสัยทำไม
เฉยๆเลยร่างกายอะ
รอตรงนี้เนี่ยแม่ มาแล้ว มา ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงแล้ว
ถ่ายตรงนี้ดิ
นะครับ นี่ คุณคือผู้พิชิตยอดดอยขะม้อบันได 1,749 ขั้นนี่
ข้ามไปตรงนั้นดิมีเก้าอี้ ข้ามไปพร้อมกัน
ฮะ ดูดิ
เนาะ มีเก้าอี้ให้นั่ง
เราก็มีที่นั่ง
นี่มาวนตรงนี้
สาธุลูกถึงแล้ว
โอ้ว้าว
โอ้
โอ้โห
โห โห ต้องไปแป๊ะถ่ายมาเราถ่ายกัน
โอ้โหวิวดีมาก
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย
โอ้หมา
ฮะ
โอ้
พิชิตยอดดอยอ่ะ
มันถ่ายแล้ว
คือยังคุ้มถอด
เออล้างไม่ได้เลยนะ
สัมภาระออกก่อน วิวดีโคตร
เก่งมากๆนะคน
จะเห็นไหมเนี่ยระวังตกเขา
ไหน เลขตรงกลาง
นี่รอยพระพุทธบาทนะครับผมนี่ ครับตรงนี้ก็มีรอยพระพุทธบาทตามที่ป้ายเขาบอกนะครับผม ตรงนี้จะมีเป็น ศาลา กราบไหว้นะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจดีย์ ครับ พาเดินดูต่อ โอเคอันนี้ก็ มีให้สแกน QR code ด้วยนะ นี่ครับ อันนี้เป็นป้ายประวัติและความสำคัญของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ห้ามสตรีเพศเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยเด็ดขาดครับก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของผมเองที่ คงต้องลงไปเอาน้ำทิพย์น้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมคงจะต้องไปทำภารกิจที่เรามุ่งหวังไว้นั่นก็คือไปเอา น้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อนั่นเองนะครับ ไหว้ครูบาซะหน่อย ก็กราบไหว้ครูบาศรีวิชัยซะหน่อยนะครับผม มาตอนนี้เราก็จะพักกินอาหารว่างสักหน่อยนะครับรองท้อง ขึ้นมาถึง แล้วก็เดี๋ยวไปค่อยลงไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ในบ่อน้ำทิพย์ตอนนี้ผมจะทำการ
เอาน้ำ
ลงไปเอาน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับก็1ขวดใหญ่กับ1ขวดเล็ก มองจากข้างบนมันมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นถ้ำลงไปก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าในถ้ำเขาจะเป็นยังไงนะครับผมไป Let's go ดูข้างล่างครับ ตรงนี้มีรูปปั้นพญานาคนะ นี่ดูทางลงไปสิอ๋ออยู่แค่นี้เองเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆนี้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นพระศิวลีมหาลาภนะครับผมรุ่นบารมีจอม มหานาคราช ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกกรงกั้นไว้นะครับ กั้นไว้ในบริเวณนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วตรงนู้นก็จะมี เป็น ตรงนั้นผมไม่รู้ว่าไปยังไงอ่ะมีพระพุทธรูป ตั้งอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่ง ดูกันข้างล่างตรงนี้ทางเดิน ค่อนข้างที่จะชันนะ เราต้องระวัง อย่าให้รื่น เลยทีเดียว นะครับผม โอ้โหชันอยู่ ชันอยู่ มีน้ำผุด ขึ้นมาอยู่นะครับนี่ ผมจะ ตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าผมถือไปเนี่ยผมแล้วก็ลงไปด้วยผมว่ามันอาจจะ ลำบากไปนิดนึง อุ้ยยุง ผมต้องรีบนะฮะเพราะว่ามียุงอยู่ มียุงมีผึ้ง มา เอาทีละขวดก่อนแล้วกัน โอ้ ต้องจับ โอเค ได้มาขวดหนึ่งแล้วครับนี่มา เต็มขวดเลย อีกหนึ่งขวดมา ขวดเล็ก น้ำก็จะออกเป็นสีเหลืองๆนิดๆนะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างใสนะเนี่ย ไป เราขึ้นไปดีกว่า มีผึ้งอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ สัมภาระ สักครู่นะครับผมเราจะได้เดินขึ้น ผึ้งตอมผึ้งตอม ดูสิ ข้างบน เหมือนเป็นหินผา เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาไปให้ ทางทีมงานเราดูนะครับว่าเขาจะ มีความรู้สึกแบบไหนนะครับมาแล้ว
เป็นไงบ้างบอกอ่ะ
เป็นไง
จะให้ดูขวดน้ำก่อนเปิดดิ
รูปทรง
ดูดิ
อุ้ยเหมือนน้ำไอ้นั่นเลยอ่ะน้ำส้มปล่อยอ่ะ ที่เราไปส่งน้ำพระ
สีมันจะออก
ทำไมน้ำเป็นสีเนี้ยคือน้ำธรรมชาติเลยเหรอ
ก็เป็นสีนี้ใช่
โอ้โหอยากเห็นน่ะอยากเห็นบ่อ
ก็เขาว่ากันว่าเอาไป
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ประพรมในพื้นที่ที่เราจะทำ
การค้า
การคงการค้าการขายทำรงทำไร่ธุรกิจอะไรเพื่อเป็นสิริมงคลได้นะครับนี่เสร็จภารกิจเหนื่อยกันอีกครั้งหนึ่งก็จะต้องเดินลงนะครับผมขาแข้งก็คงจะต้องสั่นเป็นเรื่องปกติ
ธุรกิจ อืม
เนี่ย ใช่เลยกล้ามเนื้อแม่งตอนนี้แม่งใช่เลยเหมาะกับเต้นลีลาศฮะ จะใช่อยู่ใช่ โอ้ ตอนนี้เราก็จะเดินถึงลง ตรงศาลาแรกแล้ว ขาลง ก็ ใช่ว่าจะไม่เหนื่อย เหนื่อยกว่าตอนขึ้น เพราะมันเอนไปด้านหน้าขั้นบันได เพื่อนๆคนไหนมาก็แวะมา ถ้าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย ถ้าไม่เหนื่อยไม่เมื่อย <laughs> ตลกก็ได้คุณตลกก็ได้คุณตลกก็ได้ ถ้าไม่เหนื่อยไม่เมื่อย ครับผมก็ คงจะลากันไป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่อยมาดูกันว่า ผมจะไปเจอที่อะไรในโซนภาคเหนือ พาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนละกันนะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย ไม่เหนื่อยไม่เมื่อย แวะปะเนี่ย
นี่มันแวะแล้วแดด